ล็อกละ เลยอ่ะเลย <laughs> เปิดอีกแล้ว อ่อนมาเร็วเร็วอ่อนมาเร็ว <laughs> ตายแล้วอ่อน ให้มัน มา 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 มายายปิดประตูไว้ก่อน เนี่ย มา มายายปิดประตูไว้มา จะไปแล้วเหรอ ไปก็ไปเลยนะ เปิดแอร์ไว้ก่อน สักชั่วโมงก่อน โทรมาสองคนเลย
ลูกก็ตั้งซื่อๆ ด้วย ฮอดผู้ใดก็บ่เป็น แม่นบ่นี่แหละ อันฝรั่งอันนี้บ่งามดอก เอาฝรั่งใหม่กูจังค่อยมัก
ว่า
ลูกก็ผู้ดี ลูกก็ผู้ดี แม่ก็ผู้ดี อันนี้
ว่า เว้าใหม่ เว้าใหม่
ก็ใส่บ่งาม ที่มากันนี้มาปาดกิน แต่ไม่ได้
Bu senin bebeğin mi?
Evet, evet, bu benim bebeğim.
Burayı temizlemeyi unutma.
Tamam, özür dilerim. Al, hediye senin için.
ยืนเบิ่งเด้อ ยืนเบิ่งคักๆ เอามานั่งเก้าอี้มา นั่งเก้าอี้แล้ว พาไปเล่นในห้องพุ้น เปิดแอร์ไว้อยู่ นอกดาวน์มันอันนั้นบ่ได้เปิดสักเทื่อตัวนี้ ถอยมา ถอยมานั่งเก้าอี้ก่อน อ่ะ ขึ้นไป ขึ้นไปนั่ง อ่ะ นั่งดู